ป้าอยากกินแซลมอ
อ๋อ
นซื้อหน่อย
โอป้าอยากกินแซลมอน
อยากกินแตงโมด้วย
อยากกินแตงโมด้วย
ซื้อเร็วๆ
อยากกินแซลมอนด้วย
โทรหาโอป้าโอป้าเลิกงานซื้อแซลมอนกับแตงโมให้ยายดาหน่อยนะ
ซื้อสองอัน ซื้อเร็วๆนะ
อันเราพูดว่าไง อังกฤษเราพูดภาษาที่นี่โอป้าไม่รู้เรื่อง
แต่คือ
อะไรกินอะไรต้องบอกพูดภาษา
เอาปลากระโม
แตงโมกับ
กับปลา แซลมอน
แซลมอน <laughs> หลานสาวอยากกินปลาแซลมอนซะแล้วโอป้าเอ้ย
มันจะกินมาแล้ว
อ้าวมาม่าไม่ซื้อให้กินเหรอ
ไม่ซื้
โอ้โหตื่นมาก็ยุ่งหยองเลยนะฮะ
อแต่ที่อีเกีย
เอาไปกินเป็นแผ่นแพงๆอ่ะซื้ออย่างนี้ได้เยอะกว่าอีก มีแต่โอป้าเหรอซื้อเป็นชิ้นใหญ่ให้กินอ่ะ
อยากกิน ใช่
เดี๋ยวโทรหาโอป้าเดี๋ยวส่งวิดีโอให้โอป้านะ
นี่ทำไมมีสองอันล่ะ
โอ้แซลมอนลดราคาอย่างนี้หนูได้กินแน่เลยโอป้า
กี่บาทหรอ
นี่เห็นไหมเนี่ย จาก20เหลือ15เดี๋ยวส่งเลยโอป้าถูกแล้วชื่อให้หนูกินหน่อย700กรัมเดี๋ยวจะส่งวิดีโอให้โอป้าเนาะ
เนี่ย
เออแตงโมด้วยยูโรกว่านะเป็นชิ้นเป็นกิโล
อยากกิน
โอเค